ธรรมะเอ๋ยธรรมะ หน้าตาเป็นยังไง แล้วมันคืออะไรกันแน่นะ คือหนังสือพระไตรปิฎกเล่มหนาๆ หรือว่าคือการไหว้พระสวดมนต์ แล้วการทำบุญตักบาตรแบบนี้เรียกว่าธรรมะด้วยหรือเปล่า การทำดีช่วยพาคนแก่ข้ามถนนล่ะ แล้วเห็นพวกญาติผู้ใหญ่ชอบไปบนบานศาลกล่าวกัน อันนี้จะใช่ด้วยไหมนะ วันก่อนเพิ่งเห็นเขาทำพิธีบวงสรวงกันด้วย บางคนก็ชอบไปบริจาคเลือด พี่สาวก็ชอบไปปฏิบัติธรรม ส่วนน้องชายเห็นตู้บริจาคไม่ได้เป็นต้องหยอด พ่อกับแม่ชอบชวนกันเข้าวัดฟังธรรม ส่วนเพื่อนๆบอกว่าการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นี่แหละสุดยอดของบุญ แต่ที่เขาโฆษณากันต้องทำบุญเก้าวัด อันนี้ได้บุญเยอะมาก ตกลงธรรมะคือสิ่งไหน ธรรมะคืออะไรกันแน่ แล้วคุณล่ะ สงสัยมั้ยธรรมะ